วันนี้พี่มีนัดต่อใบขับขี่ก็คือมันหมดอายุแล้วแหละแต่มันยังไม่เกินหนึ่งปี ก็เดี๋ยวรายละเอียดยังไงเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังเนาะว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างแล้วก็ทำยากไหมคือกรณีของพี่อ่ะมันจะแอบซับซ้อนนิดนึงคือพี่ไปเปลี่ยนชื่อมาสองชื่อแต่ว่าเออชื่อในใบขับขี่ยังเป็นชื่อแรกที่พี่ใช้อยู่ นั่นแหละพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะต้อง ยื่นเรื่องหรือทำอะไรยุ่งยากไหมยังไงเดี๋ยวพี่จะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะคะขอกินข้าวก่อนละเดี๋ยวรีบไป อืม เวลาพี่ไปทำอะไรใหม่ๆที่แบบไม่ค่อยเป็นอะไรที่คุ้นอ่ะพี่จะตื่นเต้นมากเว้ยคือตื่นเต้นขนาดที่แบบ ปวดท้องมวนท้องเข้าห้องน้ำทุกครั้งเลยตลอด ปวดท้องเข้าห้องน้ำประจำ พี่ถึงที่ขนส่งเอ่อจังหวัดสมุทรปราการแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวพี่จะไปดำเนินเรื่องต่อ พี่คิดว่าเขาไม่ให้ถ่ายในนั้นแหละ แล้วเดี๋ยวยังไงจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าข้างในเป็นไง แล้วก็พี่จะต่อ ใบขับขี่ได้ไหม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเออเธอเปียมาหาให้ป้าทำงานก่อนลูก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ไปอยู่คนเดียวเพราะว่าพี่แพรต่อใบขับขี่พี่แพรก็เลือกที่จะอยู่บ้านคนเดียวเพราะว่าไม่งั้นไม่มีใครดูเด็กๆแล้วก็ไม่รู้เลยว่าคนเยอะแค่ไหนกลัวตัวเองไปเป็นภาระ วันนี้ก็เลย ใช้เดี่ยวอยู่บ้านอาจจะมีการพาเด็กๆอาบน้ำแล้วก็เคลียร์ของทั้งหมดที่อยู่ที่โต๊ะรวมทั้งทำตัดต่อคลิปของวันนี้ <laughs> แล้วก็พี่จะมีการแบบอ่านหนังสือที่เป็นเกี่ยวกับการตั้งเป้าเขียน bullet journal ให้มันจบจบสักทีเพราะว่าต้องเตรียมทำสำหรับปีหน้าด้วยตอนแรกทำสำหรับสองเดือนสุดท้ายแล้วก็ลืมทำของปีหน้าก็เลยต้องรีบเตรียมละจะได้ไม่ต้องวุ่นวายเวลาถึงเวลาจริงๆอายะอายะโอเคเดี๋ยวพี่ไปวุ่นวายกับนกก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกัน อ้ายเธอเปียกปะเจ็บ
ศิลปะแห่งการยิ้มมุมปาก ทำไมมันออกมาเป็นรูปแบบนี้
นี่คือพี่แพรววันนี้แต่งตัวมาก็หรูก็หรู
ดูสิ่งที่ได้จากรูปอ่ะอย่าดูดูลุควันนี้ดูลุควันนี้ที่ถ่ายมา
ยายาโอเค ยาคูแมน
เดี๋ยวพี่จะให้พี่เวฟอะดูบัตรใบขับขี่ใหม่ของพี่แล้วพี่บอกพี่เวฟไปแล้วว่าห้ามหัวเราะพี่พร้อมยัง
อืมนี่นะครับ
มันไม่มันไม่ตลกหรอกเราเท่ๆหนึ่งสอง
มา ก็ไม่แย่ ก็ไม่แย่
ไอเหรอไอไอไม่ได้หัวเราะไม่ได้หัวเราะ
ไอไอ ไม่แย่ ไม่ได้หัวหรอ ไม่แย่
นี่คือสิ่งที่แม่ฉันสอนมายิ้มมุมปากไงเธอเห็นไหม
โอเค ยกปากขึ้น อย่าปาก โอเค
อ่ะอ่ะใครล็อกได้ใครล็อกได้เอาจริงเฮ่มากอ่ะเราแบบ what
หน้าตาเหมือนเด็กห้าขวบอ่ะ
lost แบบไม่ชอบมาตรงนี้
หนูโดนบังคับมาค่ะ
แล้วหน้าดูแก่มากอ่ะ
แล้วใส่เสื้อเอียนนึกว่าพนักงานขับรถที่ไหน
จีบจีบเรารีบมากเลยอ่ะเราก็เลยใส่รองเท้าแบบนี้มา <laughs> เธอไม่เตือนฉันเลย
ไอ้เด้อ เธอขึ้นมานั่งรอเราบนรถแล้วมึงไม่เห็นแล้ว เสียใจด้วยนะ นะฮะ มา render งานคือก็มาดูเรื่องการทำ ไอ เอฟ วันนี้เป็นวันอะไรของพี่ก็ไม่รู้ นี่ render มารอบที่สี่แล้ว มัน render แล้วมันก็ค้าง แล้วเดี๋ยวเนี่ย ตอนนี้กี่โมงแล้วน่ะ สี่โมงยี่สิบห้าแล้วเนี่ย ยัง render ไม่เสร็จเลย วันนี้สายอีกแน่เลยเด้อ แง่ ขอให้ render รอบนี้สำเร็จเถิด สงสัยจะไม่ทันเหรอ แต่ขอให้ทันอ่ะ อยากลงให้ทันห้าโมง ถ้าไม่ทันก็ต้องขอโทษน้องๆด้วยนะคะ แต่พี่พยายามสุดความสามารถแล้วค่ะ ให้อภัยดิฉันด้วยนะคะ
วันนี้ไม่ใช่วันของเรา
ทำไมอ่ะไหนเล่า
ก็คือตอนแรกคิดว่าวันนี้หยุดใช่ไหมหลังจากที่ไปทำใบขับขี่ก็คิดว่าเออจะได้ฉันจะได้ชิลๆฉันจะได้เสริมสวยฉันจะทำผมฉันจะทำเล็บไม่ได้เลยอ่ะไม่มีใครว่างให้เราเลยอ่ะฉันก็ได้แต่เหงาเหงาเออเออจ่อยๆเลยอ่ะวันเนี้ยนางจะไปเปลี่ยนแว่นหลังจากที่นางบอกช้ำมาเดี๋ยวนางจะเดินไปเปลี่ยนแว่นแล้วค่ะนางจะได้แว่นใหม่แล้วค่ะ
ดูแว่นดูแว่นนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยน ดูแว่นนะหนึ่ง
ที่เว็บจอ
บูมาแล้วฮะ แว่นใหม่ อันนี้คือแว่นที่ไปเสียมา ห้าพันห้า ไม่รวมกรอบที่ไปตัดมาอีก พันแปด นั่นแหละ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแบบละเอียดอีกทีกับกระบวนการการตัดแว่นของพี่แล้วกันนะ ทิ้งไว้เป็นอุทาหรณ์เผื่อน้องคนไหนที่แบบเอออยากตัดแว่นอะไรอย่างเงี้ย จะได้รู้ว่ามันเกิดขึ้นอะไรกับพี่บ้าง แชร์แล้วกันแชร์ แล้วก็โอเค อันเนี้ยชอบเลยนะ แต่เป็นแค่ว่ากรอบมันเล็กลง มันทำให้ปกติเรามองอันใหญ่ แต่ก็ถือว่าโอเคไม่แย่ ก็อีกสองปีเจอกันอันใหม่ เจอกัน จริงๆอยากได้เป็นแค่สีเงิน แต่มันมีแต่สีทอง แล้วก็พี่อาจจะต้องรอพี่แพรวทำเล็บแล้วเดี๋ยวจะพาไปกิน
ตอนแรกยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็เลยเลี้ยงเผื่อไว้ก่อน
สเต็กลุงหนวดสาขาที่พี่รู้สึกว่าดีที่สุดเท่าที่เคยกินมา เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้เขาจะขายไหม ถ้าขายก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีของพี่อีกหนึ่งวัน
ถ่ายตัวเองด้วยสิ
นี่นี่สุดก็ได้ทำเล็บ
เย้
กินอะไรดู
สเต็กลุงหนวด
อย่า
อืม
พี่อยากเคยไปกินสาขาอื่นนะ
เคย สาขานี้อร่อยสุดแก
เนอะ
มาสิ เราต้องเดินจูงมือกันสิ Come on darling
เป็นไงบ้างคะ วันนี้ not your day จริงๆ
ไม่ของเราไม่ใช่อันนี้เป็น not พี่เว็บ day เพราะว่าพี่เว็บอยากกิน พี่เว็บอดกิน คิวนานมาก วันนี้สงสัยทุกคนอยากกินสเต็ก
อ่าแล้ววันนี้เราจะดูกันว่าเราจะได้กินอะไรเมื่อก่อนอ่ะพวกพี่ก็คือแอบมาเดทกันที่นี่ บ่อยมาก
ใช่ จะเรียกว่ามาเดทก็ตอนเป็นเพื่อนก็มากิน ตอนเป็นแฟนก็มากิน ตอนจีบกันก็มากิน
เนี่ย
ทุกช่วง
กินอย่างเดียว
ทุกช่วงพวกพวกเราไม่ค่อยมีกิจกรรมอย่างอื่น มีดูหนัง
อ่ะเกม
ดูหนังยังน้อยกว่าการกิน
ใช่มีเล่นเกม
อ่า แล้วก็คาราโอเกะ
เนี่ย
วนเวียนวนเวียน
สุดท้ายพวกพี่ก็มาจบลงที่ร้านข้าวมันไก่ไหหลำร้านนี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ราคาถูกแล้วก็อร่อยมาก โดยเฉพาะไก่ทอดของเขา ไก่ทอดของเขาคือการหมักจนมันเข้าเครื่องแล้วอะแล้วก็กรอบด้วย กัดเข้าไปทีนึงนะ นั่นน่ะหน้าตาจะเป็นแบบนั้น พอกินเสร็จก็กลับมาที่ร้านเจวัน เป็นร้านที่ขายพวกน้ำเต้าหู้ เต้าทึง เต้าห้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพี่แพรวเขากินพวกนมไม่ได้เนาะ ตอนนั้นมาเดทก็จะเดทได้แค่ร้านพวกนี้แหละ พอซื้อของหวานเสร็จพวกพี่ก็กลับบ้านก็จบวันลงไปเท่านี้ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะจ๊ะ